ชาวสองล้อซูซูกิเขา service รถกันที่ไหน เดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูครับ สวัสดีครับ พบกับ ToeyChannel ช่องของเต้ยนะครับ วันนี้ผมมากับเจ้า Suzuki GD 110 HU นะฮะ คันนี้นะครับเป็นรถที่ผมใช้มาประมาณ 8 ปีแล้วนะ รถคันนี้ปี 2017 นะครับ ตั้งแต่ปีที่ซื้อมา เป็นตัวแรกเลยนะฮะ แล้วก็ใช้มาตลอดนะ ใช้ทุกวันนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเจ้า Suzuki GD 110 HU นะครับไป service ที่ SUZUKI BTM สาขารามคำแหงนะครับ อยู่ในซอยมิสทีนนะ ซึ่งเมื่อก่อนนะครับเท้าความกับผมมาอยู่รามคำแหงนะ ตอนนี้ย้ายมาอยู่เพชรบุรีตัดใหม่นะฮะ เมื่อก่อนนะตั้งแต่ออกคันนี้มาผมก็ service ที่นั่นตลอดนะครับ จนเปลี่ยนคนทำเปลี่ยนอะไรไปแล้วนะฮะ ก็ สักประมาณ2-3 หมื่นโลนะครับ เข้าศูนย์สักทีหนึ่งนะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้มีอะไรที่ต้องทำมากนะครับ แต่ว่าเข้าศูนย์สักครั้งหนึ่งเจอช่างที่เขาอบรมมาเนี่ย ก็ดีนะครับ ดีกับรถเนาะ เจ้า Suzuki GD นะครับ เป็นรถที่ทนมากเนี่ย ผมยังไม่เคยเปลี่ยนไดสตาร์ทเลยนะครับ ใช้มา 8 ปีนะ เลขกิโลเมตรนะครับ ขึ้นไปถึง67,000 กิโลเมตรแล้วนะฮะ ไม่เคยเปลี่ยนไดสตาร์ทนะครับ แล้วก็ Suzuki นะครับ เป็นรถคลาส 110 ซีซีไม่กี่รุ่นนะครับ ที่ให้กรองน้ำมันเครื่องมานะ ดังนั้นเนี่ยครับมันเลยทนมากๆ วันนี้หลักๆนะครับ ที่ผมจะไปทำนะครับ ก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เดี๋ยวไปดูนะว่ามีกรองน้ำมันเครื่องสต็อกไหมนะฮะ อันนี้เป็นตัวชี้วัดนะสองนะก็จะไปเปลี่ยนพวกเบรกแล้วก็ เช็คทั่วไปต่างๆนะครับ เช็ควาล์วนะล้างคาบูเปลี่ยนหัวเทียนประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าหลักๆเนี่ยตัวชี้วัดนะเดี๋ยวไปดูนะครับว่ากรองน้ำมันเครื่องมีไหม ตอนนี้เป็นเวลา 7:20 นนะครับ SUZUKI BTM นะครับ ลงไว้ว่าเปิด 8 โมงปิด 5 โมงนะฮะ ก็ที่รีบตื่นแต่เช้านะครับ เพื่อจะไปพิสูจน์ว่าเขาเปิดตรงเวลาไหมนะ อันนี้มีตัวชี้วัดหนึ่งครับ ไปครับเดินทาง นี่ครับสตาร์ท warm รถอยู่นะ นี่เสียงเครื่อง 150 ซีซีนะครับ อัปเกรดมาแล้วนะ แต่ว่า ผมใส่จุกลดเสียงนะ เพราะว่าผมส่งตลอนะ ซูซูกินี่เป็นรถที่ดีมากทนมากนะครับ ถ้าคนเล่นจะรู้นะ แต่ว่า หลายๆคนที่ไม่ได้เล่นนะครับ มักจะมองว่าเอ้ยทำไมสเปคมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ มันถูกสร้างมาอย่างนั้นนะครับ อย่างเช่น Suzuki GD นะครับ มันถูกสร้างมาให้ต้นนะครับ ต้นดีมากนะ ถ้าเดิมๆมานะ แต่ปลายนะครับ ไอ้เดิมๆ GD เนี่ยวิ่งได้แค่ 80 นะฮะ เพราะว่าคาบูมันเล็กมากนะครับ แต่ถามว่าพอเปลี่ยนคาบูปุ๊บ หรือว่าทำคอลีดใหม่นะครับรถก็วิ่งฉิวเลยนะฮะ วิ่งได้ดีนะ คือเราต้องเข้าใจนะครับว่าโจทย์รถเขาสร้างมาเพื่ออะไรนะครับคราวนี้พูดตรงๆนะครับมันเป็นรถเมืองรถต้นนะฮะ ก็พูดง่ายๆรถส่งแก๊สเลยนะที่เขาพูดกันนะฮะ ดังนั้นนะครับ เราต้องใช้รถซูซูกิให้ถูกประเภทนะฮะ หรือว่าถ้าเราอยากชอบรุ่นนี้อยากไป custom นะครับ ก็ทำได้นะครับ เพราะว่าระบบซูซูกิเนี่ยค่อนข้างไม่ซับซ้อนนะฮะ แล้วก็ทุกอย่างถูกทำเผื่อมาหมดแล้วนะ เรา custom นิดหน่อยก็ซิ่งได้แล้วฮะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ แต่ที่แน่ๆคือรถมันทนมากนะครับ พื้นฐานรถมันดีนะฮะครับไป เดินทางกัน นี่ครับ ผมทรงตลอนะฮะ เจอตำรวจไม่เคยกลัวนะครับคันนี้ เนี่ยครับ เป็นรถที่ใช้งานง่ายมาก คือซูซูกิเนี่ยเป็นรถต้นดีอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเราเดินน้ำมันหน่อยนะฮะเดินอากาศหน่อยเนี่ยให้ปลายเข้ามานะครับก็ซิ่งแล้วฮะ จริงๆทำนิดเดียวเนี่ยจาก80ก็ขึ้นไป120ไปแล้วนะงบหลักพันนะฮะ นี่ผมใส่กระจกเดิมเลยนะมาดูนะครับมุดได้หมดนะฮะ กระจกเดิมตุ้มปลายแฮนด์ใส่ครบนะฮะแต่ด้วยมิติรถเนี่ยสบายมาก เนี่ย ไปได้หมดฮะ สบายสบาย เข้ามายังซอยมิสทีนแล้วนะครับ แล้วก็วิ่งเข้าไปอีกประมาณ2 กิโลนะ เข้ามาประมาณ2 กิโลนะครับ จุดสังเกตก็คือจะมีปั๊ม PT อยู่ซ้ายมือตรงนี้นะครับ เลยไปนิดนึงก็คือศูนย์ SUZUKI BTM แล้วนะฮะ มาดูนะเปิดตรงเวลาไหมนะครับ โอเคเปิดแล้วครับตรงเวลา เข้ามาสวัสดีครับ
ครับ เอาทำอะไรอ่ะ
เช็คระยะครับ
เช็คระยะ
อยากทำเฉยๆ
มันยังมีระยะให้เช็คอีกอ่ะ
<laughs>
ไม่ทำตามใจเลย
ก็เปลี่ยนหาน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองครับช่างมาด ถ้าเบรกหลังอะไรเงี้ย
เออก็ประมาณนั้นแหละ
ครับ 8:22 ครับ ก็มีสินค้านะครับ นี่พวกอะไรต่างๆนะ นี่ดีมากนะครับทุกอย่างติดป้ายราคาไปหมดเลย
เสื้อเราก็เกียร์เกียร์หรือว่า
ชัดเจนมาก มียางด้วย
รองเท้าเนี่ย
ครับอะไรต่างๆนะ
รองเท้าต้องเปลี่ยน
เนี่ย
ไม่ได้แข็งมาก
ติดป้ายราคาไปหมดเลย
แล้วเท้ากลับมาตรงนั้น
อันนี้คันที่เอาไปลงสนามใช่ไหมครับ อ๋อที่ทำไว้ใช่ไหม
เข้า
นี่ฮะ นี่เป็นรถที่ช่างมาศเขาทำนะแล้วก็ เอาไปขี่ลงสนามด้วยตัวเองเลยนะฮะ ดังนั้นความดีงามของที่นี่คือ ช่างที่เป็นเจ้าของนะครับศูนย์นะ ก็ใช้ซูซูกิเหมือนกันนะครับแล้วก็ใช้รถแข่งเลยนะดังนั้นก็เขาจะมีความเข้าอกเข้าใจในรถนะฮะ ครับ ทำตอน9 โมงนะมาดู10 โมง
เขาแบบอยู่ร้านคนเดียว
ก็มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนไปแล้ว
แล้วคุยอะไรกันยังไงก็ไม่รู้
ผ้าเบรกนะครับหัวเทียนผ้าเบรกหลังเนาะ
สรุปไอ้ตีมาทำงานคนเดียว
แล้วก็ให้ช่างมาดล้างคาบูให้หน่อยนะครับคาบูแดดเนาะ
ไม่มีใครเปิดร้าน
ล้างเรียบร้อยแล้วแป๊บเดียว
ก็อยู่ร้านคนเดียว
ตั้งคลัตช์อีกหน่อยนะครับหาเกียร์ว่างยากมาก
แล้วไอ้ตีก็เลยถามว่าเอาไม่มีใครทำงานเหรอ
อันนี้ซึมเหรอครับช่างมาด
เจ้าของร้านไป
บอกอันนี้ตอนเรารื้อเปลี่ยนกองน้ำมัน
ดูหมูเด้ง
อ๋อ
เครื่องมันไอกองน้ำมัน
พาลูกไปดูหมูเด้ง
ครับ
เครื่องมันจะมี
อีกคนนึงก็ลา
ซึมตรงนี้นิดหน่อยเราค่อยล้างออก
อ๋อ ครับครับ โอเค
สรุปเขาวนรถกลับมาส่งตอนประมาณเที่ยง
เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะครับ มีของนะฮะ สบายใจ
เขาก็เลยจะพาไปกินเขาเลยจะพาไปกินตีน้อยวัน
ตอนนี้มันยังเบิกอะไหล่ได้ทั้งคันไหมฮะ
ได้ทั้ง
ถังน้ำมันอะไรเบิกได้หมด
ได้หมดเลยได้หมดเลยเดี๋ยวนี้
อ่ะ
มีทุกชิ้นเลย
สมมติผมอินดี้สุดเนี่ย ผมจะทำเครื่องกลับให้เหมือนเดิมเนี่ยทำได้ไหม
ทำได้หมดเลยเปลี่ยนได้หมดเลยทั้งเครื่องอ่ะในเครื่องยนต์เนี่ย
เนี่ยนะผมทำ คา
เปลี่ยนได้
บูเบิกได้หมด
แล้วคาบูก็เปลี่ยนใหม่ได้
อ่า
เปลี่ยนใหม่ได้หมดเลย พวกข้อเหวี่ยงลูกสูบเกียร์
ครับ
เสื้อสูบลูกสูบวาล์วไอดีเสียหรือว่าจะเป็นฝาก็เบิกได้
อ่า อ่า
ในเครื่องนี้เบิกได้หมดเลยระบบไฟทั้งคันเบิกได้หมดเลย
อ่า เบิกได้หมดถังน้ำมันเบิกได้
ตอนนี้รถรุ่นนี้ยังสามารถเบิกอะไรทั้งหมดได้อยู่
ครับ
ไม่มีชิ้นไหน back order
บำบัด
เบิกได้หมดเลยบำบัดเนี่ย ถ้าเราอยากได้ของใหม่เบิกได้
<laughs> สมมติถอดทิ้งไปถ้าอยากแปลงกลับเป็นเดิมๆ
ได้หมดได้หมดตอนนี้ยังมีอะไรทั้งคันอยู่
ที่เห็นอย่างนี้นะถ้าเดิมๆนี่50-60 โลลิตรเลยนะพี่มาศ
ใช่ใช่ใช่ประหยัด
นะคาบูเดิมนะ
ประหยัดเลย ขี่แล้วยิ้มเลยแหละ
เครื่องคาบูได้ใช่ครับ แล้วก็ต้นดีมากแต่มันบิดได้แค่80
ขี่แล้วสบายใจ
มัน น้ำมันมันได้แค่นั้น โอเคฮะ เบิกได้ทั้งคันนะฮะ
ได้ทั้งคันอยู่ได้ทั้งคันอยู่
<laughs> ชุดไฟอะไรเบิกได้หมด
แจ้งข่าวได้เลย
เจ๋ง ที่จริงเขาก็ไม่ได้ทิ้งคนนะ
อ๋อไม่ผลิตก็จริง
แต่แค่
เขาอยู่ได้เพราะขายอะไรนี่แหละรถอ่ะ
ผม ใช่ ผมมองว่ามันในนี่ช่างมากบางเขาผลิตสมมติเขาต้องการผลิต1,000 คันอย่างเงี้ยเขาก็จำหน่ายเขาจนหมดแล้วเขาก็ขายอะไร
ใช่
แล้วซูเขาก็ไปทำโปรเจกต์ใหม่ของเขา
ใช่
ผมมองอย่างนั้นนะ
รถอ่ะรถทั้งคันอ่ะกำไรไม่ค่อยได้เยอะหรอกเราจะรู้กันอยู่ถ้าเป็นโซขาย
ครับ ได้ ผมก็ทำศูนย์รถยนต์อยู่
เขาจะมาเน้นในเรื่องของ
อ่า
spare part อะไรพวกเนี้ย
อ่า
เพราะว่าการใช้รถน่ะมันสิ้นเปลืองอยู่แล้ว
ครับ ใช่เพราะถามว่า
ไม่ว่าจะเป็นผ้าเบรกน้ำมันเครื่องหัวเทียนพวกเนี้ยกรองอากาศ
อืม อืม
กรองน้ำมันตรงเนี้ย
เพราะถามว่าถ้าจะทำต่อก็คงต้องเป็นหัวฉีดแล้วเนาะ มันไม่น่าจะผ่านมาตรฐานแล้วอ่ะ
ใช่
แต่กลับกันเขาก็ที่เหลือเขาไปทำเป็นอะไหล่ไปแล้วก็ไว้ให้เบิก
แต่ถ้าให้ผ่านบ้านเรานะน่าจะเป็นระบบหัวฉีดแล้วนะ
อืม เนาะ ใช่ ใช่
ว่าน่าจะได้ขายต่อนะ
ใช่ ใช่เพราะทุกวันนี้คนก็ยังหาป้ายแดงอยู่นะ
ตอนนี้
GD เนี่ย
หายาก
ถ้ามีหลงมาแต่ส่วนใหญ่จะอยู่เหนือกันถ้ามีหลงมา
หา ตามสภาพจะง่ายกว่าหาสภาพแบบพอสวยๆหน่อยก็โอเคแล้ว
ครับ อืม ใช่ครับ <laughs>
แต่พวกเครื่องพวกนี้มันทำได้หมดอ่ะ
อืม นี่นะ
ทำได้ขี่ได้เหมือนรถใหม่แหละ
ใช่ครับ ตอนนี้เดิมๆไม่ข้าม50,000หมื่นกว่าบาทนะช่างมาดหาซื้อได้นะ
หมื่นกว่าหมื่นกลางๆหมื่นปลายๆก็มี
เดิมๆโอเคใครจะเล่นนี่สบายใจได้นะ เบิกของได้ทั้งหมดนะ
แต่ที่ไม่สบายใจถ้ามันคนไม่เป็นช่างจริงๆอ่ะหรือว่าคนทำรถไม่ค่อย
ครับ ครับ
เป็นอ่ะมันหาศูนย์ยาก หาศูนย์ยากแค่นั้นเอง
อืม ใช่
แต่ถ้าเราพอทำได้ระดับหนึ่งอ่ะรถรุ่นนี้เป็นรถเป็นที่รถทำง่ายมากเลย
อืม ครับ ใช่ ใช่
ซ่อมง่าย
ใช่เพราะผมใช้มาก็นั่นแหละน้ำมันเครื่องไฟอย่าให้ขาดแค่นั้นพอไม่มีอะไรต้องดูมาแล้ว
ง่าย
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็มี เป็นถังน้ำมันเครื่องกรองนะฮะกรองน้ำมันเครื่องนะหัวเทียนผ้าเบรกหลังนะครับ แล้วก็เป็น ล้างคาบูเนาะเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยนะครับตอนนี้เวลาเท่าไหร่เอ่ยนี่เวลา 9:15 น.นะครับเข้าทำตอนประมาณ 8:50 น.นะครับก็ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกรายการที่บอกมานะฮะตรวจเช็คต่างๆนะเยี่ยมไปเลยไวมาก เดี๋ยวมาดูค่าใช้จ่ายนะครับ ในนี้ก็จะมีแพงสุดก็จะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับแต่ว่านี้ผมใช้อันแพงนะนี่ตัดทิ้งไปเลยนะครับปกติก็ 200-300 ซื้อได้นะครับน้ำมันเครื่องปกตินะ แต่ว่าผมทำเครื่องมานะก็ต้องใช้น้ำมันเครื่องดีนิดหนึ่งนะฮะ นี่ครับค่าอะไรนะครับไส้กรองน้ำมันเครื่อง56 บาทนะฮะหัวเทียน90 บาทนะครับ แหวนรองน้ำมันเครื่องนะครับ15 บาท แล้วก็ผ้าเบรก150 บาทนะฮะ แล้วก็มีค่าบริการล้างคาบู 80 บาท ค่าแรงนะครับ100 บาทนะครับ รวมเบ็ดเสร็จ 971 บาทนะฮะทำไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะแป๊บเดียวเสร็จเลยนะครับวิวในแบบ ผู้ใช้งานจริงนะครับ คือซูเนี่ยครับเวลาเขาทำรถเนี่ย เขาจะมีโปรเจกต์อย่างนี้นะครับเขาจะทำรถมา1โมเดลนะฮะแล้วเขาก็จะจำหน่ายนะตามจำนวนที่เขาต้องการนะครับพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาก็จะหยุดจำหน่ายนะฮะไอการหยุดจำหน่ายเขาไม่ได้ทิ้งลูกค้านะอย่าง GD นะครับโมเดลปี 2017 นะแล้วก็เลิกตัวสุดท้ายไปเนี่ยปี 2022 นะครับตอนนี้ผ่านมา 3 ปีนะครับ คำยืนยันจากช่างสามารถนะก็คือสามารถเบิกอะไหล่ได้ทั้งคันนะฮะผมอย่างเช่นผมถามเล่นๆเนี่ยว่ารถผมเนี่ยมันทำเครื่องนะครับทำสเต็ป150 มาเนี่ยทำทั้งหมดเลยนะไส้ในเนี่ยคาบูท่อเดิมหมดเนี่ยถ้าถามว่าผมจะทำกับเป็นสเต็ปเดิมนะครับเดิมโรงงานทำได้ไหมช่างมาบอกว่าเบิกทุกอย่างได้หมดนะฮะ ทำเดิมได้หมดเลยนะครับ เนี่ยก็คือมันเป็นแนวคิดของซูนะครับก็คือเขาจะผลิตรถออกมาโมเดลหนึ่งครับทำให้มันดีนะ พอทำดีเสร็จนะครับก็หยุดจำหน่ายนะครับตามที่เขาต้องการนะจำนวนหรือว่าเวลาที่เขาวางไว้เนี่ยครับแต่ว่า part อะไรต่างๆนะครับยังจำหน่ายตลอดนะครับไม่ได้ทิ้งลูกค้านะครับอันนี้คือสไตล์ซูแต่ที่เรามองว่าเอ้ยมันอย่างนั้นอย่างนี้เพราะว่าส่วนใหญ่ซูมันทนนะฮะเนี่ย รถผมใช้มา 67,000 โลนะครับดู service นะมีแค่นี้เองไม่ได้มีอะไรมากนะฮะอันนี้คือสไตล์ซูซูกิเขานะครับเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะทีนี้ท่านใดสนใจมา service ซูซูกิของท่านนะครับให้กลับมาใช้ได้เหมือนใหม่นะฮะ ก็ที่นี่นะครับ SUZUKI BTM นะซอยมิสทีนนะรามคำแหงนะฮะ ครับ นี่นะเงื่อนไขนะฮะ เปิดวันจันทร์ถึงเสาร์นะครับ8 โมงถึง 5 โมงฮะอันนี้ไม่ได้เตรียมนะผมเข้ามาเลยนะครับ8 โมงเปิดจริงนะฮะ นี่ครับ SUZUKI BTM หรือว่าแลกไลน์ก็ได้นะครับ เบอร์โทรนะแล้วก็แลกไลน์ตรงนี้นะครับแคปแล้วก็ add ไลน์มาเอานะฮะช่างสามารถนะ ToeyChannel ช่องของเต้ยนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝาก SUZUKI BTM รามคำแหงซอยมิสทีนด้วยนะครับ